สวัสดีครับพบกับเรานะครับในช่องพลายแซมสั้นขวัญเมืองนะครับ ตอนนี้นะครับเรามาแอบถ่ายพ่อมหาของเรานะครับ นี่ได้เวลานอนของพ่อมหาทองคำแล้วนะครับ แต่ว่าในซุ้ม ของเรานะครับในซุ้มพลายแซมสั้นขวัญเมืองของเรานะครับ ยังไม่มีใครนอนเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นแม่น้อย พ่อใหญ่ธงชัยนะครับอยู่ฝั่งนู้นนะครับ หรือว่าจะเป็นน้ำอ้อยน้องธันวา หรือว่าปลายบุญส่งของเรานะครับแล้วก็ พี่แซม พี่ขวัญนะครับก็ยังไม่มีใครนอนเลยนะครับตอนนี้นะครับ เราจะพูดเสียงดังไม่ได้นะครับเดี๋ยวพ่อมหาของเราจะตื่นนะครับ นี่เห็นไหมครับ แอบถ่ายนะครับแอบถ่าย นอนอย่างสบายใจเลยนะครับ แต่ยังไม่นอนกรนนะครับ นี่ หลับแล้ว เดี๋ยวเราจะไปให้ไปดูฝั่งนู้นนะครับฝั่งข้างหน้าของ พ่อมหานะครับ แต่ซุ้มเราจะนอนดึกหน่อยนะครับ นอนช่วงสัก ตีหนึ่งตีสองนะครับ
ดึกทั้งช้างดึกทั้งควาน
ขวานก็ยังไม่นอนนะครับขวาน ก็ยังไม่นอนครับ ก็พอช่วงนี้ก็เกือบจะถึง4 ทุ่มแล้วนะครับ นี่ครับ เพราะว่าของพ่อมหาก็มี ไฟไล่ยุงเหมือนกันครับก็จะมองเห็น ชัดเลยนะครับตอนที่เขานอนนะครับ ใครที่ยังไม่เคยเห็นช้างนอนก็ มาดูกันนะครับ ในช่องพลายแซมสั้นขวัญเมืองนะครับ เดี๋ยวแม่บ้านบอกว่าควานพานะครับบอกว่าถ้าดึกๆลงมานะครับ ถ้าเห็นซุ้มเรานอนก็จะถ่ายให้ดูบ้างนะครับ ยังไงก็ รอติดตามนะครับในช่วง ดึกๆนะครับว่าในซุ้มของเรา ใครจะนอนบ้างนะครับในช่วงเวลาไหนนะครับ เดี๋ยวเราค่อยไปดูกันนะครับ
ค่ะตอนนี้เราก็ เป็นเวลา4 ทุ่ม 4 ทุ่มครึ่งนะคะตอนนี้4 ทุ่มครึ่ง แม่น้อยของเราก็นอนแล้วนะคะ แต่ว่าเสียงดังไม่ได้ ช้างในซุ้มของเราก็จะนอนเวลาไม่ตรงกันนะคะตอนนี้ แม่น้อยกับ วาวานะคะนอนแล้ว ส่วนพ่อมหาก็ เนี่ย เปลี่ยนท่านอนอีกแล้วนะคะ เมื่อรอบแรกคือหัวไปทางนู้นนะคะ รอบนี้คือหัวมาทางนี้พ่อมหานี่2 รอบแล้ว นอน2 รอบแล้วนะคะ ซุ้มของเราคือ หนุ่มๆยังไม่นอนนะคะ แซมสั้นขวัญเมืองยังยืนอยู่นู่น ยังไม่นอนนะคะ นอนวาวา แม่น้อย คุณตาก็ยังไม่นอนนะคะ บุญส่งก็ยังไม่นอนโยกอยู่ นอนแค่สองแม่ลูก ได้ยินเสียงกลนไหมคะ FC เสียงแม่น้อยกลนนะคะ คล้ายๆเสียงคนนะคะ วันนี้มีหลอดไฟไล่ยุงหลอดใหม่นะคะ ยุงไม่กวนใจนะคะ ก็จะหลับสบาย โอ้น้ำอ้อย น้ำอ้อยจะนอนนะคะ น้ำอ้อย ใกล้แล้วค่ะ ใกล้แล้ว หย่อนตัวลงนอนแล้วค่ะ นอนแล้ว ตอนนี้ก็ ต้องเสียงค่อยหน่อยนะคะ เพราะว่า ถ้าเราเสียงดังนี่ ก็เขาตื่นได้ง่ายนะคะ รอดู รอดูน้ำอ้อยจะนอนลงเลยไหมคะ ส่วนหนุ่มๆของเราน่าจะดึกกว่านี้นะคะ ตอนนี้คือเวลา สี่ทุ่มครึ่ง นะคะ เมื่อกี้คุณแม่ ลงมาจากบ้าน เพราะว่าปกติคุณแม่เป็นคนนอนดึกค่ะ นอน หลับยากนะคะ นอนรอดูพี่อ้อย ยกขาด้วย อ้าว หลับไปอีกเชือกแล้ว แม่น้อย เสียงเบาๆค่ะเบาๆ ปกติบางวันนะคะ คุณตาจะนอนเร็วนะคะ บางวันก็นอนดึกนะ เอาอะไรแน่นอนไม่ได้นะคะ เปลี่ยนกัน แต่ที่แน่ๆพ่อมหาเนี่ย นอนก่อนเพื่อนทุกวันนะคะ เป็นเหตุที่พ่อมหาสมบูรณ์ ตกมันนานนะ เพราะว่านอนดีกินดี ตอนนี้ฝั่งซุ้มของเราคือนอนไปแล้ว3เชือกนะคะ มีเสียงตุ๊กแกร้องอีก ลองดูนะคะว่าภายใน 10 นาทีนี้จะมีเชือกไหนนอนอีกนะคะ นอนหูก็ยังกระพือนะคะไล่ยุงไล่แมลงวัน เสียงแม่น้อยหายใจแรงมาก พลายสอนของเราก็หลับแล้วนะคะตอนนี้ เหลือแต่พลายขวัญเมืองพลายแซมสันแล้วก็ พ่อใหญ่ธงชัยนะครับแล้วก็พลายบุญทรงนะคะยังไม่นอน หนุ่มๆของเรานอนดึกมากค่ะน่าจะประมาณนู้นแหละค่ะ6 ทุ่มหรือไม่ก็ตี 1นะคะ เพราะว่าบางทีนะคะ สามเชือกที่นอนก่อนของซุ้มเราอาจจะตื่นหนุ่มๆก็นอนผลัดเปลี่ยนกันนะคะ นอนไม่ตรงกันนะคะ เราไม่สามารถที่จะเดินไปถ่ายฝั่งนู้นได้นะคะเพราะว่า ถ้าเราเดินไปช้างของเราก็จะลุก พอหาขยับตัว จะลุกหรือเปล่านะคะ ก็ไม่ลุกนะคะนอนต่อ แต่ถั่วพูก็เดินวนค่ะช้างก็ไม่ลุกนะคะไม่ลุก มันคือมาดูแบบนอนใกล้ๆเลยนะคะ ธันวาก็นิ่งอ่ะ ตัวผู้อย่าไปกวนแม่น้อยนะ มันจะมีเชือกไหนนอนอีกหรือเปล่านะคะ คุณตายังไม่ยอมนอนนะคะคุณตา ให้ดูนานพอสมควรนะคะ พี่ขวัญของเรายังโยกอยู่เลยค่ะ ไม่นอน พี่แซมก็หันหลังมานะคะ คุณตาก็ยืน น่าจะยืนแบบ ง่วงอยู่นะคะแต่ยังไม่ วางตัวนอน ตัวไหนปล่อยลมนะคะนอนแล้วก็ปล่อยลมด้วย อ๋อจะวาตื่นแล้วค่ะวาตื่นแล้ว ได้อิ่มหนึ่งแล้วนะคะแล้วก็ตื่น นี่ค่ะช้างเขาจะไม่นอนตลอดทั้งคืนนะคะ พอนอนได้สักพักก็จะตื่นขึ้นมาโอ้ ตื่นมาอึ นั่นค่ะ โอ้ สงสัยจะปวดท้องนะคะนุ่น <laughs> ตื่นขึ้นมาก็ขี้แตกเลย คอยดูนะคะว่าทำธุระเสร็จแล้วจะนอนต่อหรือเปล่า รอดูธันวาว่าจะนอนต่อหรือเปล่านะคะ ทำธุระเสร็จแล้ว เล่นดินค่ะ ยังไม่นอนนะคะ ตื่นขึ้นมาก็ทำธุระยังไม่นอน นี่ค่ะช้างก็แบบนี้นะคะพอนอนได้สักพักก็ตื่น แล้วก็นอนอีกนะคะพออีก นอนเป็นช่วงเป็นช่วงไปนะคะ สักพักเดี๋ยวแม่น้อยก็จะตื่นนะคะ คุณตาดูใช้งาชนเสาอยู่นะคะ หลับดีที่หนึ่งก็ยกให้พ่อมหานะคะ จะลุกหรือเปล่านะคะไม่ลุกนะคะ ลูกชายลุกแล้ว คุณพ่อยังไม่ลุกนะคะคุณแม่ก็นอนดีนอนสบาย นี่ก็ให้ดูการนอนของช้างแต่ละเชือกนะคะ ขยับตัวขยับตัว ยังไงคลิปนี้ก็ฝากไว้แต่เพียงเท่านี้นะคะรู้สึกว่าเรา จะรบกวนช้างมาโอ้ดูแม่น้อยโยนดิน น่าจะมียุงกัดอยู่นะ ในคลิปนี้ก็ฝากไว้แต่เพียงเท่านี้นะคะอย่าลืมนะคะฝากติดตามด้วยนะคะในช่องของเรานะคะ ช่องพลายแซมสั้นขวัญเมืองนะคะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ กด Subscribe นะคะกดกระดิ่งกดติดตามนะคะ เพื่อที่จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของเรานะคะ สำหรับคลิปนี้ก็ ขอกล่าวคำว่าสวัสดีค่ะ